ค่ะ วันนี้เป็นคาบที่2นะคะกับป .3/3 นะคะ การอบรมออนไลน์กับ B Internet Advanced นะคะ มาดูว่านักเรียนจะเข้าไปเรียนออนไลน์ หรือว่าอบรมออนไลน์ผ่านเกมนะคะ ถึงด่านไหนนะคะ ซึ่งมีอยู่ 4 ด่านนะคะ 4 ด่านนี้นะคะจะได้เกียรติบัตรนะคะ 5 ใบถ้าผ่านนะคะ งั้นนักเรียนได้มาดูนักเรียนได้เกียรติบัตรกี่ใบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกม นะคะ โอเค เวลาเล่นนะคะกะดูให้ดี มันจะยิงแล้วมันชิดกับกระจกใช่ไหม นะคะแล้วลูกอ่านให้ดีนะคะกดตรงไหน
เลย
ไม่โดนลองไหนคะ กดตรงนี้เพื่อให้กระโดด โดนไหมคะ โดน โดน โดนไม่โดนนะคะ ให้มันโดนกระจกให้มันกระโดดโดนกระจก โดนนี้นะคะ เวลากระโดดกดอะไร spacebar ยาวๆนะคะ โดนยังไม่โดน